นายวินัย ใบโพธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนภู่วิทยา ประวัติส่วนตัว นายวินัย ใบโพธิ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2513 อายุ 53 ปี 11 เดือน ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 โรงเรียนบ้านบุประชารัฐพัฒนา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 โรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ ระดับปริญญาตรี สถาบันราชภัฏนครราชสีมา ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติครอบครัว สมรสกับนางเยี่ยมพยม ใบโพธิ์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ มีบุตร2คนคือ 1. นายเยี่ยมพงษ์ใบโพธิ์ กำลังศึกษาสถาบันเนติบัณฑิตยสภา ในพระบรมราชูปถัมภ์ กรุงเทพมหานคร 2. นายเยี่ยมภพใบโพธิ์ กำลังศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประวัติการทำงาน บรรจุแต่งตั้งตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 วันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2538 โรงเรียนวัดประชานิมิตร อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2538 ถึง 2541 อาจารย์1ระดับ 4 โรงเรียนศรีสุขวิทยา อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2541 ถึง 2552 ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2552 ถึง 2554 ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2554 ถึง 2562 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทรัพย์เศรษฐี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พุทธศักราช 2562 ถึง 2565 ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองบัวละครวิทยา สพมนครราชสีมา พุทธศักราช 2565 ถึง 2567 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนภู่วิทยา ผลงานความสำเร็จได้รับรางวัลบุคคลผู้ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ ในฐานะกรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2565 จากกระทรวงศึกษาธิการ และสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี 2566 จากกระทรวงศึกษาธิการ และสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย รางวัลโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประจำปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลระดับดีเลิศ ในการเข้าร่วมโครงการประกวดการนำเสนอกิจกรรมต่อยอดศาสตร์พระราชา ประจำปีพุทธศักราช 2567 ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลโรงเรียนที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice รางวัลประกายเพชร ประจำปีการศึกษา 2566 ด้านการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก รางวัลครุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหาร ได้รับรางวัล IQA Award ระดับยอดเยี่ยม ประจำปีการศึกษา 2565 โรงเรียนหนองบัวละครวิทยา ชนะเลิศ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การประกวดสื่อสร้างสรรค์คลิปวิดีโอสั้น สื่อสารแรงบันดาลใจ สืบสานต่อยอดความดีที่ยั่งยืน ภายใต้หัวข้อ วิถีเด็กไทย น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ ปี 2567 นายวินัย ใบโพธิ์ เป็นผู้บริหารสถานศึกษาที่สามารถขับเคลื่อน ส่งเสริม สนับสนุนครูในการใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนภู่วิทยา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนภู่วิทยา ยินดีต้อนรับนายวินัย ใบโพธิ์ เนื่องในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนภู่วิทยาด้วยความยินดียิ่ง ขอบคุณครับ